น้ำนมครับพรีเซนเตอร์คนล่าสุดจากแลคตาซอยครับไฮและเซนจาก Paper Planes เย้ สวัสดีครับเชิญเลยเชิญเลย สัมภาษณ์สัมภาษณ์ โอ้โห เชิญทักทายทุกคนเลยครับ
สวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านด้วยนะครับผมแล้วก็
สวัสดีครับ
พี่ๆผู้ใหญ่แล้วก็ทางทีมทุกท่านด้วยครับ
ครับผมไฮและเซนเนอะดีใจที่ได้เจอมากๆนี่ก็ติดตามเพลงเช่นเดียวกันนะครับผมบอกงั้นเอาเวอร์ชัน5 บาทก่อน
สดๆเลย
สดๆเลยเอามา
เพื่อนผมตกใจเพราะไม่ได้เตรียม
ปกติผมเล่นเบสแล้วตอนนี้ผมทำอะไรเนี่ย
ก็อย่างนี้ก็ได้
เดี๋ยวดีดนิ้วไปแล้วกันครับ
โอเคมา one two three four one แลคตาซอย5 บาท 125 มิลลิลิตร ปริมาณครับกล่องเต็มที่ดื่มได้ดื่มดีดื่มแลคตาซอย5 บาท
เย้ แลคตาซอย5 บาทสไตล์ Paper Planes อ่าฮะโอเค
แลคตาซอย6 บาท 125 มิลลิลิตรประมาณนี้ครับ
แค่เปลี่ยนตัวเลขก็แค่เปลี่ยนตัวเลขจริงด้วยนะฮะ แต่ก็น่ารักมากงั้นดีเลยงั้นเราต้องฝากถึงน้องๆละให้ฝากให้เขาแบบว่าดื่มแลคตาซอยกันหน่อยหรือฝากอะไรกับน้องๆก็ได้เชิญเลยครับ
ก็ สวัสดีน้องๆนะครับผมก็พี่ๆอยากให้น้องๆใช้ชีวิตให้มีความสุขแล้วก็ใช้ชีวิตให้สนุกที่สุดนะครับในวัยของน้องๆเพราะว่าพวกเราผ่านวัยนี้มาแล้วเราก็รู้สึกว่ามันเป็นวัยที่ค่อนข้าง เป็น moment ที่ดีๆเนาะ
ใช่มันใช้ชีวิตแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับ happy กับสิ่งที่ชอบได้เต็มที่เลย
ใช่แล้วมันเป็น ใช่แล้วก็เป็นวัยช่วงที่เราจะสะสมแล้วก็เปลี่ยนผ่านไปเป็นผู้ใหญ่ในอนาคตนะครับก็อยากให้น้องๆอย่าลืมแปรงฟันตอนเช้าแล้วก็ตอนกลางคืนเหมือนเดิมครับแต่ว่าที่สำคัญก็คือก่อนแปรงฟันอย่าลืมดื่มแลคตาซอยนะครับผมแล้วค่อยไปแปรงฟัน
น่ารักมากนี่เอาพี่ๆสื่อมวลชนฝากไปถึงน้องๆทุกคนด้วยนะฮะให้คลิปนี้แบบว่าไวรัลแล้วก็น้องๆได้แบบว่าแปรงฟันกันอย่างมีวินัยแล้วก็ดื่มแลคตาซอยอย่างมีวินัยด้วยเพราะว่ามีไอดอลของพวกเขาเนี่ยแหละครับมาเป็นพรีเซนเตอร์คนล่าสุดจากแลคตาซอยแล้วนะครับผมรอติดตามผลงานเลยนะทุกคนรอฟังกันอยู่แล้วรอให้เป็นตำนานบทใหม่ เพลงใหม่ที่มันจะอยู่ในใจของเราทุกคนจะมีวากหรือเปล่าไม่รู้รอติดตาม
Welcome to Star Society.